เอาเอาพากันเฮ็ดหยังกันนี่
อ่าคอนเทนต์
เอาบ่เอาพากันเฮ็ดหยังกัน
ไปครับ
เออ
ยังพี่ดีมีข่าวดีเท่าไหร่
ไปหยังเนาะพี่น้องเบิ่งทางพุ่นเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับพุ่นคือได้อันถือกล้องคุยกันเนาะครับทางพุ่นเนาะพุ่นถือกล้องคุยกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แค่ยังไงเขาเขามีลิขสิทธิ์เด้
ถ่ายคลิปแล้วเนาะถ่ายคลิปเบิ่งครับถือกล้องคุยกันนะครับชั่วมือนี้เป็นอันสังคมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม อืม <laughs> ไปแล้วครับวันนี้พ่วนนะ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 นางเอกป๋อมแป๋ม
โอ้ยในตนเพิ่นมึงเนี่ยครับยังว่าเอาเอาน้ำกันเอาน้ำวงสิ
อืม
อีกสองรอบ
พี่น้องครับกันวิ่งออกมาเบิ่งผีเด้อคลิปของสองล้านสิมันบุรพาเด้อครับเด้อ
ต้องอังเปากับบ่วินเด้
เบิ่งแล้วบ่วิ่นไง
กูตนยาน
คือแต่ย่านแต่สูงอย่างนี้
คือจังคือจังแฮกูขึ้นเม้นนี่โอ้ยกูวินนะขึ้นไม่เราคุณ
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องไปอีกแล้วครับ
ใหม่แล้วนะจ๊ะลำเพย
เอาได้ซื้อมาแล้วลำเพื่อยแล้วบัดนี้
จะมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะคะว่า
ว่า
ดิฉัน
ชื่อ
คุณพ่อดิฉันได้ตั้งชื่อใหม่ให้ดิฉันแล้ว
ว่าจังไหน
คุณพ่อบอกว่าชื่อของฉัน ชื่อฉันชื่ออติพรนะคะ แต่ว่าพ่อฉันเรียกฉันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนค่ะเรียกว่าอะไรนะคะ
ว่า
ลำเพย
ไม่ไม่ใช่ก่อนหน้านี้เรียกดิฉันว่าอะไรคะ
กระเทย
ภาค
อ้าว
อันนี้มันเป็นมันเป็นชื่อรัก
แล้วก็ไม่เงี้ยเขาเงี้ยการแล้วตั้งมาตั้งซื้อสิบ่เห็นว่าอีเบียแล้วเอิ้นหยังก่อน
ภาค
เออ
ชื่อแต่ก่อนดิฉันชื่ออติพรแต่คุณพ่อเรียกฉันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเรียกว่าอะไรนะ
มันก็ลำเพยมาล่ะ
พ่อแม่น
ยังไง
เจ้าเอิญขอยว่าจังไหน
มันอยากให้
ก่อนนั้น
พอชื่ออติพรเจ้าเอิญขอยว่าอย่าง
อะก็ลำเพย
พ่อก็เลยหลงซับบัดเดียว
ก็เลยหลงหลงมัน
ยางมาจะบอก
เขาเรียกดิฉันว่า
ส่งหยังมาให้ไปตั้งกันไหมไปตั้งกันไหม
อคติพร
เอออคติ
ดิฉันเรียกว่า
เบิร์นยากว่ะ
ถ้าจะเป็นแบบนี้ดิฉันขออนุญาตร้องเรียนนะคะ
เออ
ดิฉันน่ะชื่ออติพร
เออ
อืม
แปลว่าอติแปลว่าเกินแปลว่าล่วง
อืม
พรแปลว่าพรอันประเสริฐ ผู้มีพรอันเกินล่วงค่ะดิฉัน
ล่วงเกิน
เออ
ล่วงเกินเหรอผู้ล่วงเกิน
อืม อืม
ฮะ
โมเมนก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น
ฮะ เกิน
ผู้
ชื่อว่า
ล่วง
ล่วงลับ
ลำเพย
ทุกคนลองเรียกว่า
เพชรลงเย็น
อุ้ย
ไว้
โอ้ย
โมเมนมาก่อนเขาไปตั้งมาสิ
อันนี้เป็นตาญานอยู่ดิ
ลำเพยยังค่ะ
คือจังซื้อเสียงสดแท้
ลำเพลินเพชรลมโชย
เออลำเพยเพชรลมโชย
เออ
ซื้อขึ้นนังมวยเถอะวะเ
โอ้
นั่นหลายแบบนั้นความลับหลายแบบ
ตะซ้ายเตะขวา เตะซ้ายเตะขวาโอ้
เอ้ย เอา เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่วันนี้เขาว่าเขามาหักดอกขาเจ็ดสิหักก่อน
เอ้ย
เอามาก่อนอึ๊บ
เตะตะกร้อเอา
อึ๊บ
เตะตะกร้อคือจีบ
เตะตะกร้อ
จีบฟ้อนหรือจีบ
เอามาว่ากันอาบน้ำมาจ้า
ไปนำเตะตะกร้อ
เอาผู้ใดพากันอาบมันสะอาดเขาว่าอาบดอก
เออ
ระบายเฮามาทิมนี่กัน
พี่บอมแปมก็ไม่อาบไง
ว่าจะได้กูกระบอกว่ากันไหม
อ้าว
นี่คือกันนี่
พี่บอมแปมก็ไม่อาบเหมือนกัน
พี่มอมแปมมาเป็นคนรักธรรมชาติ
ถึงไงพี่บอมก็อยู่หน้านี้แหละเดี๋ยวพี่บอมก็ถ่ายคลิปหน้านี้เลย
เออ
หน้านี่จังได้พอมามือนั้นหาง
ผู้ใดเป็นผู้บอกเขา
หางอันหางตายังเหลืออยู่ข้างหนึ่ง
ไม่ได้บอกพอท้ายคลิป
อีกข้างหนึ่งเสร็จเอาพ่อเบิด
ชุดนี้หันหอนมือแรงหามือแรงจะโหลด
แม่นบ่
เออ
โอ้จังว่าพ่อแซวดู๋ๆญ้อนว่าแนวนี้แม่นบ่
อะไรหามือแรง อีหลีเรื่องจริง
อันนี้คือเรื่องจริง
เขาอาบสามเทือมาถ้าอาบอยู่มือนี่อาบเพิ่งโหลด
ปะปาด
นางเอกสาวน้ำไม่อาบ
แล้วเปลี่ยนเสียสามตัวแล้วอยากเทียเดียวอย่าไปเสียเหล้า
เอาบ่เอาสิผมสรุป
ข้อเหลืองมาสั่นเสือก็ได้
สรุปนี่สิเชื่อไผได้
เสีย
อันเสือ
เชื่อไผบ่
เยี่ย
เสือเสือซ้ำเก่งในซ้ำไหนเหรอ
ได้เดะนี่
นางเอกสาวน้ำไม่อาบ
อะฮะ
เออ
ป้อมแปมอติพรเพชรบ้านแพ
นี่มึง
ง
ไปไปไปโศกดีโศกดี
โอ้ยเนาะ
เอาพ่อทำนี่แล้วพ่ออาบน้ำอีดีป่ะจ้ะ
ป้า เงินผู้ใดอ่ะ
โอ้ย
นี่แหละ
แสน
พอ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 มาไล่แสน
เฮ็ดมือแรกบอก
ครับเจ้าเป็น
นี่ครับ
แมน
แฟน
มาลัยแสนครับนี่
มาลัยฟิล์มนาราทิพย์
ถ้าไอ้ายเป็นแฟนที่เอาหรือเปล่า
เย็นนี้
ว้ายญาติญาติญาติ
อาจจะเป็นของปลอมแปมหรือเปล่า
บ่ครับ อาจจะเป็นของป๋อมแป๋มหรือเปล่า
ว้ายเขามาเป็นแต่ทอดดีมาแปมมัน
บอกก็เฮ็ดจะโพดแล้ว
หรืออาจอาจจะเป็นของพ่อกานชัยหรือเปล่า
เออ เขาแยกการแล้วรู้แล้วของแผนเขาโพสเขาโพสต์กันเนาะคือ
บอกก็เห็นกระเป๋า มือเฮ็ดมือแรกวะนี่
อืม
แมนข่อย
เขาเอามาให้เป็นแสนเลยน่ะ
โจทย์ยากให้อีหลีข่อยสิมีเวลาอั่นหายใจบ่วันนี้
ใส่หอยแล้วมันยังสีนั่นมันจะสีงาม
แตกแสนค่ะ
ฮะ
ใส่หอแน่
คลิปนี้
ก็เสียมใจห้องอีก
แตกแสน
อีแขนไปใส่กูเนี่ย
นึกว่าเฮ็ดมื้อนี้ซั่นดอกว่า นึกว่าเฮ็ด
หาหัวว่าหนูสิใส่ให้
ผัดใส่หอกูบ่รักเห็ด
เอาประมาณสักนี้แล้วกันนะครับ
เออ
เอ่อ
อันนี้กูยัง
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
แต่อันนี้กูก็ยังทำใจยากอยู่
แต่ว่า
กับช่องฟลุ๊คพงศธรลำเพลิน Official ด้วยกันนะครับ
ถ้าใส่หอยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใส่หอบ่เอาแม่นสิให้เป็นหมื่นบาทกับบ่ใส่ข่อยเมีย
สวัสดีครับ
เพิ่นสิใส่เนาะ
มาไล่ผู้ใดมา
แม่น